สวัสดีค่ะเหมียวฝรั่งขี้นก by แม่ตุ๊กจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ สวัสดีนะคะแม่ตุ๊กเองนะคะ เช้านี้นะคะมาอยู่ที่หน้าบ้านจะพามาดูดินนะคะ ดูดินที่แม่ตุ๊กเอามากรองไว้เพื่อจะทำการเกษตรก็คือ เอาดินขึ้นมากองบนหินค่ะ ซึ่งหน้าบ้านมันเป็นลานหินแล้วเราไม่สามารถ <laughs> ปลูกอะไรได้ใช้พื้นที่ก็ไม่ได้ ซึ่งเราจะเวลาเราจะปลูกผักด้านในใช่ไหมคะมันก็จะมีสุนัข ซึ่งเราเลี้ยงสุนัขไว้ค่อนข้างที่จะ5ตัวอะตอนนี้มีอยู่5ตัวนะคะ มันก็เยอะแล้วเวลาเราปลูกอะไรมันก็ไม่ค่อยรอดจากสุนัขเท่าไหร่นอกจากต้นไม้ใหญ่ๆเนาะนะคะ ถ้าเป็นผักนี่มันคุ้ยมันเขี่ยค่ะ มันเหยียบค่ะนะคะแม่ตุ๊กก็เลยเอาดินก้นคลองไส้ไก่นะคะ มาปลูกมาดูกันเลยค่ะนะคะเดี๋ยวแม่ตุ๊กกลับกล้องให้ดูนะคะเพื่อนๆเอาไม่กลับดูอย่างนี้เลยก็ได้ <laughs> ดูอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะเขียวกำลังงามเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งอันนี้เป็นฟักทองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะนะคะ อีกอันนึงก็ตรงนี้ อันนี้คือดินก้นคลองนะคะ ดินก้นคลองที่คลองไส้ไก่ ซึ่งแม่ตุ๊กบอกว่าคลองไส้ไก่ที่แม่ตุ๊กเลี้ยงปลา มันจะเป็นดินค่อนข้างร่วนซุย แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะเยอะ อินทรีย์วัตถุนี่ก็จะได้มาจากแกลบซะส่วนมากนะคะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กก็จะพาไปดูคลองไส้ไก่ของแม่ตุ๊กด้วย ซึ่งมันเป็นลักษณะใดถึงแม่ตุ๊กเอามาปลูกแล้วสวยงามขนาดนี้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆตรงดินเลยกลับกล้องให้ดูแล้วกัน พอกลับกล้องให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า ดินที่เอามาปลูก มันจะมีเศษแกลบอยู่ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ในนี้ไม่มีแค่ดินอย่างเดียวนะคะ ธรรมดาเนี่ย ดินก้นคลองเนี่ยของแม่ตุ๊กก็จะเป็นดินเหนียวนะคะ แต่เผอิญเราเอาแกลบไปเลี้ยงปลาด้วยค่ะนะคะ เราเอาแกลบไปเลี้ยงปลานะคะแม่ตุ๊ก ก็เลยเอาแกลบขึ้นมาช่วงหน้าแล้งนะคะ เอามาใช้ประโยชน์ค่ะนะคะ หลังจากที่เราโยนแกลบดิบเนี่ยลงไปในบ่อแล้วใช่ไหมคะไม่ต้องหมักค่ะ <laughs> เอาง่ายๆคนขี้เกียจอย่างแม่ตุ๊กนี่ก็คือโยนแกลบลงไปในบ่อเลยค่ะพอหน้าแล้งเอาขึ้นมาใช้ประโยชน์นะคะ ในนั้นก็จะมีดินมีโคลนมีแกลบ พอดินแห้งน้ำแห้งใช่ไหมคะ เราเอามาใช้ทำประโยชน์ก็คือการปลูกได้ค่ะนะคะใส่ถุงเพาะชำใส่ถุงปลูกนี่ได้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ ซูมเข้ามาแล้วนะคะ มาใส่ถุงเพาะชำถุงปลูกได้เลยนะ ดินจากก้นคลองอย่างของแม่ตุ๊กเนี่ย ฟักทองเป็นไงใบนี่เขียวเข้มเลยค่ะนะคะ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวนะคะ ตั้งแต่เขายังได้ต้นก็คืบค่ะนะตอนนี้ก็โอ้โหยังไม่ได้ใส่อีกเลยค่ะนะคะรอให้เขา ติดดอกนู่นแหละค่ะ ถึงจะใส่อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่คือดินเขาร่วนซุยมากดูมะละกอแม่ตุ๊กสิคะ อันนี้เป็นมะละกอแขกนวลนะคะ มะละกอสำหรับกินสุกนะคะ นะคะ มันก็จะมีผัก ใบแมงลักด้วยค่ะ ใบแมงลักนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้แม่ตุ๊กปลูกเอาต้นแก่เขาไปคือว่าเราเอาปลูกจากเมล็ดนั่นแหละค่ะแล้วกว่าจะเอาลงปลูกมันก็ออกดอกไปแล้วไง นี่ค่ะ คือต้นเขาลักษณะต้นค่อนข้างที่จะแก่พอต้นแก่มันมีโอกาสที่จะแตกดอก มีดอก ไม่ขยายทรงพุ่มนะคะทรงพุ่มไม่ขยายสิ่งที่เราต้องทำและควรทำก็คือเด็ดดอกเขาออกให้หมดนะคะ ดูตรงนี้เลยค่ะเห็นไหมคะ นี่เอาดอกออกนะคะเดี๋ยวเขาก็จะแตกซ้ายขวานี้ขึ้นมานะคะแล้วเราก็พยายามเด็ดดอกตลอดเวลานะเพื่อนๆนะจะให้เขาพุ่มใหญ่นะจริงๆแล้วการปลูกเนี่ย ปลูกแค่ ต้นสองต้นก็พอกินแล้วค่ะเราก็พยายามเด็ดยอดไอ้ดอกของเขาทิ้งนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะขยายทรงพุ่มเองนะคะถ้าไม่อยากให้เขาหนาด้านในก็คือเอาแค่เด็ดข้างในออกโอ้ย ดึงขึ้นมาจะถอนรากถอนโคนซะนั้นเพราะว่าดินไม่แน่นนะคะเป็นดินโปร่งนะคะดินที่ได้จาก ก้นคลองนั่นแหละค่ะตรงนี้นะคะก็เด็ดเช่นเดียวกันนะคะ นี่ แตงไทยอันนี้ก็ปลูกแตงไทยเสริมเข้าไปด้วยนะคะ กำลังออกเครืองามค่ะนะคะสวยงามนะคะดินก้นคลองของแม่ตุ๊กนะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะไปกันเลยดินก้นคลองเป็นยังไง ไปลูกไป เราไปกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูดินนะคะ ดินก้นคลอง อันนี้ก็เป็น แกลบที่แม่ตุ๊กลองเอามากองไว้ให้เขาเป็นแกลบเก่าไปเลยนะคะ ลองเอากองไว้ตรงที่ไม่ต้องลงน้ำอะค่ะ เดี๋ยวรอน้ำฝนตกมาเดี๋ยวเขาก็จะ ดีขึ้นมาดูค่ะดิน นี่ค่ะ พามาดูดินนะคะ ดินก้นคลองเพื่อนๆเห็นไหมคะมีดินแล้วก็แกลบผสมด้วยค่ะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะขนขึ้นไปไว้ปลูกพริกนะคะ ลงถุงปุ๋ยนี่แหละค่ะเพราะว่าเวลาช่วงหน้าฝนนะคะมันจะ เรียกว่าอะไร ตรงด้านบนนี้ก็จะระบายน้ำค่อนข้างที่จะยากแล้วก็น้ำก็จะเต็มตรงนี้ค่ะเต็มตรงคลองไส้ไก่เพื่อนๆเห็นที่สูบไหม ห้อยอยู่ค่ะน้ำอ่ะตรงเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะเลี้ยงปลาดุกนะคะค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะนะคะแล้ว การทำเกษตรอ่ะเป็นงานขายฝันนะคะเพื่อนๆเวลาไม่ได้ขายปลาเราก็ต้องเทลงบ่อนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็จะเห็นแกลบ เห็นดินนะคะอันนี้แกลบเขาโดนหมักโดยธรรมชาติก็คือน้ำในคลองป่านี่แหละค่ะในแกลบก็จะมี รำมีข้าวปลายนะคะ อันนี้แม่ตุ๊กเอามาเลี้ยงปลาซึ่งเวลาเททีก็เป็นกระสอบครึ่งกระสอบปุ๋ยนะคะ เททีมันก็จะมาหมักอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นการหมักในตัวเลยค่ะ เป็นแกลบเก่าไปเลยเนาะแล้วก็เอาหน้าแล้งก็เอากลับขึ้นมาใช้ประโยชน์ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้แม่ตุ๊กก็ขุดใส่กระสอบนะคะ วันนี้ตอนเช้าๆนี้ก็ว่าจะขุดอีกค่ะ นี่เลยนะคะ นี่วิธีการทำแกลบเก่าของแม่ตุ๊กนะ นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมเดี๋ยววันหน้าจะเอาขึ้นไปแล้วก็เอาไปปลูกนะคะ ขอบคุณค่ะนี่คือแกลบเก่าแกลบหมักแล้วนะคะ